เทศบาลเมืองหัวหินได้นำคณะถ่ายภาพคว้ารางวัลเทศบาลน่าอยู่ยั่งยืนค่ะ ตามที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กำหนดจัดงานพิธีมอบรางวัลและเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และเผยแพร่ผลงานโดดเด่น และนวัตกรรมการพัฒนาเมืองของเทศบาล ที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเมืองอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างที่ดี รวมถึงการมอบรางวัลเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศประจำปี 2513 ซึ่งเทศบาลเมืองหัวหินได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เทศบาลน่าอยู่ยั่งยืนระดับประเทศ โดยจะได้รับเกียรติจากนายภรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดและแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศ ประจำปี 2513 ในวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ผ่านระบบการประชุมทางไกล เวลา 15:30 น.วันที่ 9 พฤศจิกายน 2514 ที่สถานีรถไฟหัวหิน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองหัวหิน นำเจ้าหน้าที่จัดสถานที่ในการดำเนินการเก็บภาพคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหิน โดยการนำของนายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองงานต่างๆ และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหัวหิน นอกจากนี้ได้เรียนเชิญนายนิทัศน์จันทอง ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจวบคีรีขันธ์ร่วมถ่ายภาพกับถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเทศบาลน่าอยู่ยั่งยืนระดับประเทศด้วย ทางนี้เพื่อเตรียมนำภาพทั้งหมดนี้ไปประกอบในงานพิธีมอบรางวัลและเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ส่งให้กับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อนำร่วมพิธีมอบรางวัลเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศ ผ่านระบบการประชุมทางไกลในวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้
ลง